ครับ
1 ปีเกือบเต็มจากตรงนั้นนั่นร้อยแรกเนี่ยถึงตรงนี้นะกี่ร้อยแล้วครับ100 โลกี่ครั้งแล้วครับ
13 ปีนี้ปีเดียวคือนี่เดือนเมษา
ครับ
6 รอบ
ไปบางระจันแล้วแล้วก็ควรจะต้องไปพม่าด้วยระยะ100 ไมล์มันเป็นระยะที่สามารถที่จะวิ่งได้เสาร์อาทิตย์โดยไม่กระทบการงานแล้วก็ครอบครัวมากเลย
เออผมถามหน่อยสมมุติผมยังไม่จบ full นะสมมุตินะแต่ผมแบบ เฮ้ยขอไปด้วยมีการสกรีนมีอะไรไหมครับแบบโหคุณไม่รอดแน่ป่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะสอบถามมาก่อนว่าเคยวิ่งยาวหรือว่าระยะที่เคยวิ่งอยู่ว่าเท่าไหร่
ครับ
และทีเนี้ยคือเวลาเราเริ่มรู้แต่ก็อย่างที่หลายคนจะรู้แล้วว่าเราวิ่ง800 200
ครับ
มันจะอยู่ในโซนที่แต่ละคนสมมุติว่าเขาวิ่ง pace 7อยู่ในโซน2โซน3อย่างเงี้ยครับก็คือเขาไม่เหนื่อย
ครับ
เราก็จะวิ่งต่อไปเรื่อยๆโดยใช้เขาเรียกอะไรครับก็คือพักบ่อยๆโดยที่ไปเรื่อยๆเราก็จะดูเขาว่าเขาโอเคไหมถ้าเขาเคยวิ่งไกลอยู่แล้วทุกคนไปได้หมดเลยครับ
ทุกคนไปได้หมดถ้าเคยวิ่งไกลหรือจะใช้การวิ่งกับกลุ่มนี้เป็นการฝึกการวิ่งไกลของตัวเองก็ได้ฝึกแดดฝึกอดนอนอดอะไรก็ฝึกไป
ใช่ครับ
ครับเนาะ
กินเบียร์
อยากมีอัตราเลยเชิญครับ
ฝึกอดนอนใช้ได้นะอย่างเช่นวันนี้
ครับ
รู้สึกเบลอๆเนี่ย ไม่ได้นอนเนี่ยมันอดนอน
ก็
จริงๆก็มี
ถ้าอยากก้าวข้ามความลำบากแล้วเรียนเชิญครับ
ก็มีเสริม route ครับอย่างสมมติว่าเพื่อนๆชอบกันก็คือมี route 99 วัด มี route ล่าท้าผีอะไรซึ่งแบบว่าระยะแบบน่ารักน่ารักอะไรครับ
ระยะ
คือสามารถแยกกลับบ้านก่อนได้แล้วก็จะเป็น route ที่เบียร์เขาจะพาคือถ้าคนที่ไม่เคยมาจริงครับผมว่ามันท้าทายแล้วก็แบบค่อนข้างจะตื่นเต้นครับเพราะว่ามันจะไปบ้านร้างไปลุยคลองมืดๆอะไร
ไม่มีผีหรอก
ใช่ครับแล้วก็คือแบบมันจะเป็นอะไรที่แบบ หน้าใหม่ๆมาวิ่งได้หมดเลยครับเพราะว่ามันวิ่งในเมืองแล้วก็จะมีรถสาธารณะนู่นนี่นั่นเนี่ยครับให้กลับบ้านได้แยกย้ายได้ตลอดเวลาครับ
ครับ โอเคผมขอเจาะถาม คนครับตัวสำคัญอีกคนครับคุณแล้วครับ <laughs> คุณแบมเนี่ยครับถือไม้แล้วครับ ผมพอจะทราบเรียกว่าอะไรอ่ะพัฒนาการหรือเนี่ยเนาะของไม่ใช่ของแบมจากการวิ่งผมขอถามแบมอย่างนี้ครับ ก่อนเข้ากลุ่มนี้กับหลังจากเข้ามาจนถึงปัจจุบันนี้คิดว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไปเยอะน้อยแค่ไหนกี่ร้อยแล้วอะไรบอกเลยครับ
ขอบคุณสำหรับคำถาม
ผมเพื่อคุณเลยครับ
ตั้งแต่มาอยู่กลุ่มนี้นะฮะก็คือ ต้นเหตุที่นำพาผมเข้ามาเหมือนดิสนีย์คือเราหากันจนเจอประมาณนี้ <laughs> อาจจะดูเวอร์หน่อยคือเฮียแบงนะเฮียพวง คือผมรู้จักกับเฮียพวงเนี่ยเพราะว่าเราเคยไปออกที่หมายถึงว่าไปออกวิ่งมาราธอนแล้วก็ไปรู้จักกันตอนนั้นก็คือไปกับทัวร์รู้จักกับเฮียพวงมานานละ
ครับ
ช่วงนั้นก็คือผมก็เหมือนแบบว่าวิ่งเอง
ครับ
คืออยากจะทำแบบนี้แหละแล้วผมก็ได้สร้างรายการของผมขึ้นมาก็คือวิ่งจากบ้านไปดี ก็คือการวิ่งจากบ้านไปที่ไหนก็ได้ไกลสักที่หนึ่ง
ครับ
เหมือนแบบว่าไป อยากจะออกไปเปิดโลกทัศน์แล้วทีนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังในกลุ่มว่าวันนั้นของอาจารย์จัดงานพี่ลุยเราก็ไปคุยกันเราบอกว่าเฮียกวงก็เลยแบบเฮ้ยลองเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ไหม
ครับ
เนี่ยเขาก็ออก route ออกทริปกันผมก็เฮ้ยน่าสนใจดีก็เลยเข้ามาแล้วก็ route แรกที่จะไปตอนนั้นก็คือจาคุกเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
สรุปติดโควิด
ครับครับ
ก็ติดจากร้านจาเนี่ยครับ คือมันน่าจะเป็นช่วงที่ไปที่หลังจากกลับมาจากไปที่ลุยก็ติดแต่ผมไม่รู้ติดจากไหนอันนี้คือทำเล่น
ครับ
ก็หลังจากนั้นก็เลยไม่ได้ไปแล้วทีนี้เฮียกวงก็ชวนมาอีก
ครับ
ยังมีอีกนะไปบางแสนกัน
ครับ
อันนี้น่าสนเลยบางแสนเป็นช่วงปลายเดือนเมษายนปีที่แล้วก็คือ
ตอนนี้
ทริปแรกนะครับตอนนั้นก็ไม่รู้จักใครเลยนอกจากเฮียกวงไม่รู้จักใครเลย
นี่ก็จะปีแล้วที่พอดีเลย
ใช่ครับ
ใกล้แล้วครับ
อันนั้นคือรูทร้อยแรกครับผม ก็ไปสตาร์ทที่สวนลุมก็ไปแบบไปก็ไปเพราะว่าผมอย่างที่รู้กันว่าผมทำช่อง YouTube อยู่
ครับ
ก็ผมทำช่อง YouTube ขึ้นมาก็เพื่อที่จะว่าเก็บสะสมอะไรที่เป็น memory ในความทรงจำของผมเกี่ยวกับการวิ่ง เพิ่งเก็บไว้แล้วทีนี้เราได้มีการออก route อะไรผมก็เหมือนกับว่า ผมเริ่มมี content แบบว่า ไม่ต้องคิดเองนะ กรอกเข้าไปเลยง่ายดีนะฮะแล้วก็ไปถ่ายบรรยากาศคือเราไม่ได้ถ่ายแค่ตัวเราเองเราถ่ายเพื่อนๆทุกคนเราถ่ายบรรยากาศสัมภาษณ์ความรู้สึกความสนุกดูแบบถ่ายอะไรไปของเราไปแล้วก็เอามาตัดต่อแล้วก็แบ่งปันเอาไว้เผื่อใครคิดถึงว่าเอ้ยรูปนี้เป็นยังไงนะกลับมาย้อนดูตัวเองจะได้แบบเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้
ครับผม
ครับ
1 ปีเกือบเต็มหรือเต็มแล้วเนี่ย จากตรงนั้นนั่นร้อยแรกใช่ไหมบางแสน
ร้อยแรกคือบางแสน104 โล
104 โลเนี่ยถึงตรงนี้นะกี่ร้อยแล้วครับ
ตอนนี้
วิ่งมากี่ร้อยโลกี่ครั้งแล้วครับ
13
โอ้นี่
13แล้วก็
แต่อาจารย์อู๋เนี่ย
ปีนี้ปีเดียวคือนี่เดือนเมษา
ครับ
6 รอบ
นี่อ่ะผม
6 รอบแล้วปีนี้ปีเดียวนะ
นี่ครับ
แค่เดือนที่3ที่4
คือ อันนี้ครับคือเวลาเรา เขาเรียกเขาพูดเล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้กันเราไม่เคยแบบนับเป็นจำนวนอะไรอย่างนี้นะเราก็จะมันเยอะแต่พอมันคิดดูว่า1 ปีเนี่ยคนหนึ่งคนวิ่ง110 กว่าครั้งแล้วใช่ไหมในเดือนเดียววิ่งกี่ครั้งแล้วเนี่ย
มันเอาเพิ่มเติมนิดนึงก็เมื่อเดือนช่วงเดือนมีนาต้นเมษา3 รอบ103 รอบภายใน1 เดือน
ภายใน1 เดือนวิ่ง103 ครั้งอ่ะมันไม่ธรรมดานะมันไม่ธรรมดา มันมหัศจรรย์มากนะ
ก็รวมกับวิ่งงานด้วยผมมีทั้งวิ่งงานร้อยด้วยแล้วก็วิ่งกับกัปตันด้วย
ครับ
แล้วก็กับมอนด้วย
ครับผมครับผม คือผมคิดว่าในสังคมวิ่งกลุ่มวิ่งประเทศนี้เอาเท่าที่ผมรู้จักตอนนี้นะครับกลุ่ม BBQ ก็คือกลุ่มที่แข็งมากๆที่สุดกลุ่มหนึ่ง มี reputation มี อะไร achievement มีเกียรติประวัติที่สุดยอดมากๆจากที่ได้พูดคุยกันไปแล้วเนี่ยแล้วก็ เรื่องวิ่ง มันเป็นหลักเป็นชีวิตจิตใจของกลุ่มนี้ไปแล้วครับ เรื่องอื่นเป็นรองครับ เรื่องวิ่งเรื่องการส่งต่อแรงบันดาลใจกัน แล้วก็การไปให้ไกลกว่าperformance ตัวเองเนาะก็ถึงตรงนี้ก็อยากจะขอขอบคุณ กลุ่ม BBQ.Squids มาก ๆ ทุกคนนะครับ
ยินดีอาจารย์ครับ
ครับ ครับขอบคุณเบียร์ขอบคุณอาดีทุกคนขอบคุณ
ครับ
พี่ศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณ ทุกคนนะครับ แล้วก็ อยากจะขอเชิญฝากไปถึงกลุ่มวิ่งกลุ่มอื่น ๆ ในประเทศนะครับ ที่สนใจอยากจะมาเผยแพร่มาเล่าถึงอะไรแบบนี้คำถามก็จะประมาณนี้แหละครับ จะขอเจาะลึกอะไรที่น่าสนใจของกลุ่ม แต่ที่สำคัญคือเราส่งต่อสิ่งดีๆ ในการวิ่งให้ คนอื่น วิ่งเยอะวิ่งน้อยไม่เป็นไรครับผมนะครับ ขอลาไปก่อนกับกลุ่ม
จะออกทีวีแล้วเย้ ให้พี่อู๋พูดก่อนพี่อู๋พูดก่อน
และนี้ขอลาไปก่อนกับ BBQ.Squids ครับ
เย้
อยากจะขอสอบถาม RD เบียถึง route ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ คิดว่าเป็น route แห่งความทรงจำและโลกต้องจำแน่นอนครับ มันคือระยะเท่าไหร่ครับ RD เบีย
ระยะ max ของปีนี้คือ 200 ไมล์ครับผม
200 ไมล์เท่ากับ
320 โล
โลครับ มันจะเริ่มจากไหนไปไหนครับผม
จากสวนลุมพินีกรุงเทพมหานครไปจบที่อ่าวมะนาวประจวบคีรีขันธ์
มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรทำไมครับทำไมต้องเป็นระยะนี้ครับ
ก็จริงๆมัน ก็คือตามสโลแกนของกลุ่มครับ Never give up go beyond
ครับ
เราจะไม่หยุดการพัฒนาตัวเอง
อืม
ปีที่แล้วผมจบ 200 โล ปีนี้ผมต้องไปให้ไกลกว่าเดิมครับก็คือ
ครับ
200 ไมล์ปีที่แล้วจบ 200 โลที่หัวหินครับ ผมตื่นขึ้นมาวันนั้นที่ผมนอนไปประมาณ 8 ชั่วโมงตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งผมรู้สึกว่า ผมยังไปต่อได้ แต่ผมกลับมาบ้านแล้วผมอยู่บ้านแล้วไงผมออกกลับไปอยู่จุดนั้นไม่ได้ผม save นาฬิกาไปแล้ว ผมก็รู้สึกเสียดาย
อืม
ผมเลยคิดว่าปีนี้ผมน่าจะไปต่อได้อะ ผมก็เลยลองตั้งเป้าให้มันไกลกว่าเดิมอีกสัก 120 กิโลเป็น 320 กิโลก็คือ 200 ไมล์ไปเลย
estimate เรื่องเวลาแผนการยังไงครับ
ก็คือ plan ของเราก็คือ ภาพรวมก็คือเรา จะวิ่งวันแรกเราสตาร์ท 10 โมงเช้าวันแรกวันที่ 29 เมษายนนะครับ ก็เราจะไปจบ 100 โลแรกช่วงสะพานข้ามอ่าวบางตะบูนประมาณตี 4 ตี 5เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือไม่เร็วเกินไปและไม่ช้าเกินไป รู้จังหวะอยู่แล้วว่าต้องประมาณนี้จะดีที่สุดและ
ครับ
เราจะจบ100ไมล์ที่สะพานหมึกคู่ชะอำครับระยะประมาณ 160 110 ประมาณ5โมงเย็น
อืม ซึ่งก็เคยอืม ครับผม
แต่ ถ้าจะนอนคืนแรกตรงนั้นเลย แล้วตื่นมาวันที่2เหลือ100ไมล์มันก็รู้สึกแบบเยอะจังวะ
เยอะ
ผมก็เลย
ครับ
ก็ไปต่อให้ถึงหัวหิน 200 โล ก็จะจบประมาณ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มของ วันที่30 ครับ
อืม
แล้วเราก็จะนอน ที่หัวหิน1คืน
ครับ
ก็จะตื่นมาอีกวันช่วง6โมงถึง7โมงเช้าถ้าไหวก็ลุยต่อเลยครับ อีก 120 กิโลเมตรต้องแจ้งก่อนว่า ส่วนใหญ่เส้นทางที่เราเลือกมันจะเป็นเส้นทาง <laughs> เลียบทะเลอ่าวไทยครับ มันไม่ใช่ถนนใหญ่เพชรเกษมนะครับ มันก็จะเป็นอย่างช่วงบ้านแหลมก็จะเป็นนาเกลือ มันก็จะมีแค่นาเกลือแล้วก็มี bike lane มีแค่ไหลทางร้อนๆไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไร
อืม อืม
มันก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไปเรื่อยๆจนถึงหัวหินจังหวะที่ ออกมาจากหัวหินแล้วก็จะใช้ตรงเส้นเลียบทะเลเช่นเดียวกัน
อืม
ปากน้ำปราณ
ครับ
300 ยอด ข้างในเส้นข้างในที่เป็นเส้น local ใช้มาเรื่อยๆ
ครับ
เกาะยาวๆมาจนถึง อ่าวมะนาวเลยครับ
โอเค
ก็จบวันที่2ผมตั้งเป้าไว้ว่าควรที่จะจบประมาณตั้งแต่ตี 5จนถึง9โมงเช้า ของวันที่2พฤษภาคม
กลุ่มเป้าหมายหลักที่เบียร์จะชวนป้ายยากลุ่มนี้มีหน้าเดิมมีหน้าใหม่ไหมอะไรยังไงอ่ะ
ก็ลูกค้าคือผม
ลูกค้าครับเราเรียกกันเป็นลูกค้าฮะเพราะเราซื้อบริการ
ก็ น่าใจอยากให้ได้หน้าใหม่มา
อยากได้หน้าใหม่
อยากได้ใหม่แน่นอนครับผมทำกลุ่มนี้มาเป้าหมายสูงสุดของผมคือผมอยากได้เพื่อนวิ่งผมอยากได้ buddy
อืม
อยากได้คนที่แบบอ่ะไปไหนก็ไปอย่างแบมคนนี้
ไปไหนก็ไป
อย่างพี่ออฟอย่างนี้อย่างพี่ศักดิ์ศรีอย่างนี้ผมบอกผมอยากวิ่งไปนี่เหรอพี่ไปด้วยกันไหมโอเคเขาโอเคถ้าเวลาว่างปุ๊บเขาไปเขาไม่ต้องคิดอะไรมากไป
ครับ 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 ครับ
อย่างนี้คือ ผลผลิตจากกลุ่มของผม
ครับ
ก็คือ buddy อันนี้เอาออกจะแบบ
ครับ
โรงงาน
เข้าข้างตัวเองหรือว่า
ครับ
เอาผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลักแต่จริงผมทำกลุ่มมาเพื่อผมหา
ครับ
buddy หาเพื่อน
อืมอืมอืม
นี่ไงอันเนี้ยถ้า ถ้าได้ buddy มาเพิ่มในการวิ่ง หรือว่าได้เพื่อนๆหน้าใหม่ๆมาวิ่งกับพวกเรามากขึ้น
อืม ครับ
ซึ่งอนาคตอาจจะพัฒนาเองมาเป็น buddy ของผมหรือของพี่ออฟเป็นของพี่ศักดิ์สิทธิ์ของแบมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวิ่งใน
อืม เออ ครับ
route เราก็จะมีการพัฒนาแล้วก็มีการ
ครับ
สร้างเครือข่ายมากขึ้น
ครับ
ทุกๆคนในกลุ่มก็จะ enjoy มากขึ้น
จุดมุ่งหมายของเบียร์คืออยากได้ buddy อยากได้เพื่อนมาวิ่งซึ่งจะจบไม่จบไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับไม่สนใจ
ถูกป่ะแค่เข้ามาจอยก่อนเห็นระยะมันก็อาจจะดูน่ากลัวอะไรแต่จริงๆใจความหลักมันคือการได้เข้ามาวิ่งด้วยกัน คุณจบก็ดีคุณถึงแค่ไหนก็ เนาะเรื่องการเตรียมตัวอะไรยังไงคือถ้าทั้งกลุ่มถ้าคนที่เคยไปอาจจะรู้แล้วแต่ถ้าใครสนใจรูทเนี้ยแล้วยังไม่เคยอ่ะมีอะไรจะแนะนำไหมครับ
ก็การเตรียมตัวนะครับต้องแจ้งก่อนว่า
ครับ
route เนี่ยครับ no service no drop bag
No service no drop back ก็คือไม่ตัวเองล้วนๆเลยครับอ่ะ
อาจ ไม่มีอะไรเลย เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนล้วนๆ ไม่มี service ไม่มี drop bag ไม่มีอะไรนั้นไปแค่ตัวกับใจแล้วก็เป๋าใบหนึ่งแค่นั้นครับ
งั้นถามเรื่องน้ำทำไงครับ
น้ำผมจะวาง CP ไว้ให้ใน route course ผมจะมีอธิบายไว้ในโพสต์ผมอีกทีว่าคุณควรจะพักจุดไหนจุดไหนตาม
อ๋อ
CP ที่ผมวางไว้
ครับ
และ
ครับ
ถ้าคุณไม่พักจุดนี้คุณจะขาดน้ำอีกกี่กิโล
อืม
ซึ่ง route ที่ผมวางไว้ในถึงแม้เส้นทางมันจะดูกันดารก็จริงแต่ว่าผมได้เซตเวลาให้มันลงตัวกับ
ครับ
ที่คุณจะวิ่งณเวลานั้นแล้วอย่างเช่น
อ๋อ
เวลานั้นที่คุณไปถึงตรงอ่าวมะนาว ไม่มีเซเว่นแต่มันเป็นเวลากลางวัน มันจะมีร้านชำแต่อย่างริมถนนช่วงเพชรเกษมพระราม2ช่วงกลางคืน
อ่า
ไม่มีร้านชำแต่ว่ามีปั๊มน้ำมันซึ่งเปิด 24 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
ซึ่งเราวางแล้วคิดส่วน
อืม
คิดไว้แล้วว่าควรจะต้องถึงจุดนี้เวลาไหนไหน
อืม
ก็จะเราก็จะมีการ brief เส้นทางเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปวิ่งสัก1สัปดาห์หรือว่า 4-5 วัน เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าควรจะต้องทำอะไร
ขอเสริมครับเพราะว่าอย่าง
ครับ
route BBQ ตอนนี้ก็คือมีเหมือนแบบคล้ายๆเหมือน3ฤดูก็คือ3 route นะครับก็คือจะมี route คลองร้อยซึ่งต่อไปอนาคตก็คือคล้ายๆกับแบบพวก route ทั่วๆไปครับจะคืออัปเดตเป็น route คลอง100ไมล์ครับแล้วก็มี route จาคู base camp ก็คือระยะ100ไมล์ แล้วก็เป็น route ชะอำเนี่ยครับปิ้งย่างก็คือเป็น route ที่หลายๆคนจะบอกว่าคือเป็น route the last boss ใช่ไหมฮะ
Last boss
ก็คือแบบสุดท้ายแหละที่ว่ามันโหดที่สุดเพราะว่ามันเจอแดดหลายแดดแล้วก็
อืม
route นี้ก็คือระยะมัน100ไมล์พื้นฐานแล้วก็ up ไปเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งในอนาคตเบียร์บอกว่าถ้าใครจบ3 route เนี่ยครับระยะ100ไมล์ก็คือจะมีของที่ระลึกให้อะไรเงี้ย
ของที่ระทึก
นี่
ก็คือเหมือนเป็น route ที่ ใช้คำว่า ถ้าใครเป็นแบบแฟนพันธุ์แท้ BBQ อะฮะก็คือ
หมึกย่างตัวจริง
อืม
หมึกย่างตัวจริง
ควรจะจบ3 route นี้ประมาณนี้ครับ
อืมอืมกัปตันเบียร์นอกจากรู้นี้แล้วมีอนาคตกว่านี้อีกไหมครับมีเป้าอะไรยิ่งกว่านี้อีกไหมครับ
มีครับให้แบมพูด
ครับ ขอทราบหน่อยครับ
ก็คือที่คุยกันไว้อะฮะก็คือเราอาจจะแบบว่ามีความคิดที่แบบอยากจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็เลยคิดขึ้นมาว่าเฮ้ย
อ๋อเออ เทียบเลย
บางระจันไหมเราจะทำสต็อกไว้ว่าเฮ้ยไว้สะดวกเราจะค่อยๆเก็บทีนี้เราคิดเล่นๆกันนะ
ครับ ครับ ครับ
บางระจันแล้วก็ เรามีไปชายแดนพม่ากันด้วยนะฮะ
บางอย่างบางระจันก็ระยะ100ไมล์ที่สิงห์บุรีอนุสาวรีย์
ร้อยไมล์สิงห์บุรี
อนุสาวรีย์หมู่บ้านบางระจันใช่ครับ
หมู่บ้านบางระจัน
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ไปบางระจันแล้วเราก็ควรจะต้องไปพม่าด้วย
ครับ
ไปตีพม่าก็จะเป็นด่านน้ำพุ
ครับ
ที่ จังหวัดกาญจนบุรีครับ
กา
กาญจนบุรี
ฮะ
ใช่
มันกี่โลครับอันนั้น
ก็100ไมล์ 100 ไมล์เท่ากัน
ร้อยไมล์ประมาณ
ร้อยไมล์ร้อยไมล์
เหมือนกัน
100 ไมล์
อ๋อ
มันเป็นระยะ100ไมล์มันเป็นระยะที่สามารถที่จะวิ่งได้เสาร์อาทิตย์โดยไม่กระทบการอ่านแล้วก็ครอบครัวมากเท่าไหร่
อีก
อืม
อันนี้สำคัญนะ
อืม